ถ่ายการหนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ขอ
เพลงอะไรหนูร้องเพลงบา
เพลงปาน
เพลงปลาเหรอหนูร้องเพลงบาสาวก็ร้องเพลง
เฮ้ย ใครบินโดรนเล่นน่ะ
โอ้ มาเป็นกระพริบกระพริบเลย
โดนแม่งโคตรล้ำอ่ะ
โดนตตอนนี้เลยเหรอ
ร่วมสร้างตำนานรัก
รัก รักแด
แต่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 
ง จบเพลง ใครเอาเหรียญมาหยอดพวกเราได้นะ
อ่าใครอยากฟังเพลงอะไรไปหยอดเหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกแล้ว
เออ
เอาปลาลาบา
จึงจึงจึง
จนเดินไม่ยิ่งใหญ่สัญญาหน้าฝนเก่าหัวควายสาวสาวสาวล้างบางตื่นตื่นตื่นดื้อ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 ท่อนผู้หญิงมาแล้วท่อนผู้หญิงมาแล้วตื้อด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 ื้อ
แต่แต่แต่
ตื้อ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 สาวจันทร์นักทั้งพันนาเล่นใหญ่